ประชุมเมืองไทยสำคัญอย่างไร
การจัดประชุมสัมมนาหรือเมกะอีเวนต์ในประเทศ เป็นรากฐานของการจัดงานไมซ์ของประเทศไทย ในช่วงที่ต่างประเทศเดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่ได้ Domestic MICE มีความสำคัญที่สุดเลย ถือว่าเป็นพระเอกเลย แต่เราจะต้องสร้างรากฐานของ Domestic MICE ในประเทศไทย โดยการทำงานร่วมกับภาคีภาคเอกชน
ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว โดยเฉพาะพวกโรงแรมเอ่ยพวกร้านอาหารเอ่ยนะครับ ร้านค้าห้างสรรพสินค้าและธุรกิจบริการจะกลับมาฟื้นตัวหมดแล้วครับ
เรื่องไมซ์เรื่องการจัดประชุมมันจะเป็นการช่วยภาคการท่องเที่ยว ที่ดีที่สุดในลักษณะของไมซ์หรือการจัดประชุมเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจ คุณภาพ ซึ่งพวกนี้จะมีกำลังซื้อสูงเครื่องยนต์สำคัญก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการตลาดที่ได้ผลที่สุด ก็คือการจัดไมซ์
มีคนถามเยอะแยะมากมายว่า วันนี้เราจะเดินหน้าท่องเที่ยวไปทางด้านไหนนะครับ เชื่อเหลือเกินว่า เราต้อง redesign การท่องเที่ยวใหม่ครับ การประชุมสัมมนาเป็นการ organize ล่วงหน้านะครับ ทุกอย่างจะสร้างความประทับใจ เน้นการท่องเที่ยวหรือการประชุมที่ไม่ทำร้ายธรรมชาติ หรือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเน้น localization
ซึ่งถ้าเป็นโรงแรมในต่างจังหวัดเนี่ยก็จะสามารถจัดกิจกรรมในชุมชนได้นะคะ ถ้าเป็นโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยเราก็เอาผลิตภัณฑ์ชุมชนมาใช้ในงานประชุมมาขายมาทำ CSR ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเนี่ยประชุมในประเทศไทย อย่าเพิ่งไปประชุมต่างประเทศนะคะ
จึงเกิดเป็นโครงการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ทาง TCEB และภาคีทางภาคเอกชนเนี่ยต้องการที่จะ 1 คือให้ความรู้ให้ข้อมูลผ่านฐานข้อมูล Thai MICE Connect ให้ข้อมูลจัดประชุมสถานที่การจัดงาน สถานที่ในเรื่องของการจัดอีเวนต์ข้อมูลทางด้านชุมชนต่างๆทำให้การจัดประชุมเนี่ยมีความประทับใจ แล้วก็สามารถที่จะช่วยกระจายรายได้สู่ภูมิภาคได้มากขึ้น เราก็ใช้ incentive เดิมนะครับที่เราเคยได้ให้ก็คือ 15,000 นะครับและ 30,000 บาทสำหรับกรุ๊ปนะครับที่จะเดินทางไปมากกว่า 30 คน ในเวลาที่เรากำหนดไว้นะเราพยายามโปรโมทให้การใช้งบประมาณนี้เนี่ยช่วยใน 2 เรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนทางด้านการจัดงาน 2 ก็คือเรื่อง localize คือทำยังไงให้กระจายนะครับคือไปเมืองรองมากขึ้น
หอการค้าเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า โครงการนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการที่จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมไม้ธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง
นอกจากจะเป็นการ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ยจะถือว่าเป็น incentive ที่สำคัญ เป็นเครื่องมือที่สำคัญให้แต่ละบริษัทใช้ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้น และกระจายรายได้ ทางเศรษฐกิจที่ดีนะครับควบคู่ไปกับนโยบายอื่นที่ภาครัฐมีอยู่ครับ
ผมว่าการประชุมเมืองไทย เร่งสร้างเศรษฐกิจไทยนะคำนี้ผมชอบมากๆนะครับการท่องเที่ยวเชิงประชุมสัมมนามันสามารถมาช่วยให้ supply chain ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยนะครับกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
การที่ TCEB เข้ามาให้การสนับสนุนโรงแรมนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยมาใช้บริการในโรงแรมเนี่ยมันจะทำให้ MICE ของไทย Domestic MICE ของเราเนี่ยเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยพัฒนาประเทศและการกระจายรายได้ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของหน่วยงานทางรัฐบาลที่ตอนนี้ต้องเร่งทำอยากให้ทุกท่านเนี่ยให้เข้าร่วมกับโครงการของเราครับประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทย เพื่อให้เรามาช่วยกันเดินหน้าเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปครับ